Ragnarok Mobile Eternal Love Server Midnight Party นะครับ ก็มาต่อกันใน อี พี สาม กันเลยนะครับ ก็ห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะครับ ก็ผมไม่ค่อยมีเวลานี่เองเนาะ ก็มาเริ่มกันที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ผมย้ายมาฟาร์มเต่าทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบจากพังมาผมก็ซื้อการ์ดมาหนึ่งใบนะ ได้ Archer Skeleton ดาวมาหนึ่งใบนั่นเอง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันลดราคาจาก สิบ เอ็ม นะครับ เหลือประมาณ เจ็ด เอ็ม หรือ แปด เอ็ม เนี่ยมันลดลงมาเยอะมาก ก็เลยแบบต้องรีบจัดหน่อยแล้วนะฮะ ก็ได้มาแล้วสำหรับ Archer Skeleton ดาว เป็นส่วนที่เอามาใส่ส่วนเกราะนั่นเอง ได้ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบนี้ควรมีทุกคนเลยนะครับ แต่อยู่ที่งบด้วยนะ ถ้ามีก็รีบดึงไว้นะครับ พอมาเต่าทองครับการเงินนะครับ ก็เงินสดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เอ็ม ต่อวัน Skinting Shard นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บวกบวกต่อวันเลย แล้วแต่กำลังของเพื่อนๆที่สามารถฟาร์มได้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมฟาร์ม สองร้อยสี่สิบ stamina ทุกวัน ย้ำว่า สองร้อยสี่สิบ stamina ของเซตเดิมจากฟาร์มพังนั่นแหละ สองหมาน้ำตาลนะครับ แล้วก็มี Archer Scale Down มาเพิ่มหนึ่งใบ การส่วนอาวุธนะครับ เป็นซองหมาน้ำตาลตีขนาดเล็กแรงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็มาที่นี่ก็ยิง one hit ได้สบายแล้วนะครับ เพราะว่าเราปลด job กันมาอยู่แล้วแหละนะครับ กว่าจะมาถึงเต่าทองเนาะ ก็อยู่พักหนึ่งครับ จนฟาร์มจนคลาสสามเลยนะครับ เพราะว่ามาอยู่เนี่ยเวลมันขึ้นเร็วอยู่แล้วนะครับ เราเวลร้อยกว่าๆนะครับ มาฟาร์มเต่าทองได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเร็วแล้ว ก็คลาสสามผมโกง job นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าผมมีใบสามารถขึ้น job สี่สิบ ได้นะครับ ในคลาสนั้นๆเนาะ ผมขึ้นคลาสสามปุ๊บผมกดใบ job สี่สิบ ทันทีนะครับ ทำให้ผม job สี่สิบ ภายในวันเดียวเลย โกงวะ ขี้โกงเนาะ ก็ job สี่สิบ แล้วก็อัพ Exit Break เต็มแล้วนะครับ ก็ต้องทำของเซตใหม่เนาะ เพื่อจะใช้ Exit Break แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เพราะว่ายังไม่ได้ทำของนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกที่ผมทำเลยก็คือไทยนะครับ ไทยตีไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดึงมาใช้ก่อนเพราะว่าผมจะขึ้นเป็น Ranger Suit นะครับ ก็เลยต้องแบบเออหาออฟมาสักแบบพอใช้ก่อนก็ได้นะครับ เลยดึงออฟตีไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ มาใช้ก่อนเนาะ ก็อัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็น Ranger Suit นะครับ แล้วก็เจาะรูอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะใช้งานได้นั่นเอง แต่ดึงมาตอนแรกก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินหมดนั่นเอง ต้องฟาร์มเนาะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยจนเจาะรูอัพขั้นอะไรเรียบร้อยนะครับ ยืนเมืองผมก็อัพขึ้นมานิดหน่อยตอนเลเวลหนึ่งร้อยหกเนาะ Attack อยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็หมดตูดกันเลยทีเดียว เพราะว่าเพิ่งทำเสื้อเสร็จไปนั่นเอง แต่เสื้อไม่ต้องอัพขั้นสุดนะครับ เพราะว่าขั้นสุดมันต้องตีบวกสิบนั่นเอง ต่อมาเก็บเงินอีกนิดหน่อยครับ ถึงเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดเนาะ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดผมได้เงินมาอีกประมาณนึง ก็เลยไปทำล็อกเกอร์ดาวนะครับ ล็อกเกอร์ดาวเนี่ยมันไม่แพงมากนะครับ ใส่ส่วนหัวนั่นเอง เป็นการใส่ส่วนหัวเนาะ ก็ อยากให้เพื่อนๆทำไว้นะครับ ได้ Attack สี่สิบ แล้วก็ Dex สอง เนาะ อันนี้ก็ควรทำเป็นอย่างยิ่ง Attack ตอนนี้ผมอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ไม่ได้เป็นเพราะการล็อกเกอร์ดาวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอวยพรเอยอัพ rune เอยอะไรพวกนี้ต้องทำทุกๆวันอยู่แล้ว Attack เราถึงจะเพิ่มเนาะ ต่อมานะครับ ผมต้องทำผ้าคลุมฟ้าแล้วครับ เพราะว่าจะใช้ Exit Break นั่นเอง ก็ได้ไปทำผ้าคลุมฟ้าบวกสิบแบบบวกปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปหัวลงหัวร้อนอะไรแบบจบๆไปนะครับ จ่ายเงินบวกสิบเองไปเลย ก็เลเวลหนึ่งร้อยแปด Attack ผม ห้าพันหกร้อย แล้ว ต่อมา Re Status ครับ ผม Re Status เพราะว่าผมจะไปลง AGI ให้เยอะๆนะครับ ผมจะใช้ Exit Break นั่นเอง ก็อัปเดตไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่เหลือลง AGI ให้หมด เพื่อจะใช้ Exit Break ต่อมาดึงการ์ดกับประดับฝากสมุดครับ ผมมีงบ สิบ เอ็ม ในการทำ Attack ฝากสมุดเนาะ ผมก็เลยเลือกทำการ์ดกับประดับนะครับ ก็งบ สิบ เอ็ม เนี่ยในการดึงนะครับ การ์ดเทาเขียวฟ้านะครับ พวกนี้นะครับ ต้องเป็นการ์ดที่ไม่เกิน หนึ่ง เอ็ม นะครับ ที่ฝากสมุดแล้วราคาไม่เกิน หนึ่ง เอ็ม เนาะ ดึงมาให้หมดนะครับ ดึงมาฝากให้หมดเลยในงบ สิบ เอ็ม นะครับ ประดับก็เหมือนกันนะครับ ต่อชิ้นต้องไม่เกิน หนึ่ง เอ็ม นะครับ ทำทุกชิ้นที่ไม่เกิน หนึ่ง เอ็ม ก่อนนะครับ ในงบ สิบ เอ็ม เนี่ย ตอนนั้นผมทำ Attack เพิ่มมาได้ แปดสิบเจ็ด เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ฝากสมุดแล้วมีผลต่อตัวรองด้วยนั่นเอง ต่อมาผมไปเจอ Fairy นะครับ อินคิด สองจุดสาม นะครับ ผมก็เลยดึงแบบลองดึงดูนะครับ แม่งสึกติดนะ พอดึงติดผมก็เลยเอามา test ดูนะครับ มันแรงกว่าโกบก็เลยต้องเปลี่ยนนั่นเอง เพราะว่าเราเปลี่ยนกับบุตรไม่ได้นะครับ เพราะว่าบุตรมันทำให้เราตีเร็วนะ เราต้องใช้ Exceed Break อยู่แล้วเลเวลเราน้อยเนาะเราคงอัพ Attack Speed ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไป test กับโกบดูนะครับสำหรับ damage นะครับ Fairy แรงกว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ แล้วก็ Fairy มันยังมีติดออฟทำให้เพิ่ม cri damage อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มันก็ต้องดีกว่าโกบใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะ ก็ยิงหุ่นไม้ขึ้นหลักแสนได้แล้วสบายๆเลยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนมาใช้ Fairy เนาะ ก็เสียค่าเจาะ Fairy ไปประมาณ สิบเก้าจุดเก้า เอ็ม เป็น Fairy มันเป็นของม่วงนะครับ เราเจาะแค่ห้าชิ้นก็จริง แต่แม่งแพงมากนะ ตอนนั้นผมเสียไป สิบเก้า เอ็ม เพื่อเจาะรู Fairy นะฮะ ก็ตอนนี้ล่าบอสยิงขึ้น สามแสน แบบล่าคนเดียวได้แล้วนะ เซตนี้เนาะ ก็ยิงแรงขึ้นมาพอสมควรเลยนะสำหรับการทำของในเซตนี้มานะครับ จบเลเวล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ Attack อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยสามสิบ เนาะ ก็มาถึงนี้ได้เนี่ยผมก็ฟาร์มทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ ฟาร์มเต่าทองมาเรื่อยๆนะ อันนี้คือเงิน หนึ่งจุดสาม เอ็ม ต่อวันแล้วก็ตัวรองด้วย ใครยังไม่ได้ไปดู อี พี ตัวรองก็ไปดูก่อนครับ ผมทำแบบนั้นมาตลอดกว่าจะได้เงินมาทำของแต่ละชิ้นเนาะ ก็ผมไม่เคยจ้างดูดหรือจ้างบินอะไรนะผมแบบฟาร์มเองอ่ะ เออ มันถึงจะได้เงินแบบสะใจกว่านะฮะ แล้วเราก็ได้ปลดล็อกเราเองด้วยว่าเราสามารถทำได้แค่ไหน ก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูรูปโปรไฟล์ผมก็ได้ครับ ว่าผมฟาร์มตัวอะไรมาบ้าง ผมฟาร์มเท่าที่ผมเล่าให้ฟังมานั่นแหละ ต่อไปนะครับ กิลมันมีแบกทานานะครับ กิลผมแม่งแบกเก่งกันมากเลยนะครับ แบกทานงทานา แบกหออะไรเขาจัดการกันหมดเรียบร้อยนะฮะ โคตรดีเลยกิลนี้เนาะ ก็ผมสายเกาะก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับ แต่ของมัน ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ rune ใหม่ออกแต่ของอาชีพอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่อาชีพตัวเองเลยนะ ต่อมานะครับเลเวล หนึ่งร้อยสิบสอง เกมอัพ patch ใหม่ครับ สามารถอัพ dex เกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ได้แล้วนะครับ ผมก็จัดไปอย่าให้เสียนะ dex มาก่อนเสมอนะครับ ก็จัดไปหลังจากนั้นนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บเงินและเราทำของชิ้นอื่นมาเยอะมากๆแล้วนะครับ ถ้าสังเกตทำการ์ดทำฝากสมุดทำประดับใหม่อะไรพวกนี้นะครับเราก็ทำมาเยอะแล้วต่อไปเราก็ต้องกลับมาทำธนูเราแล้วนะครับ เพราะว่าธนูเรายังเป็น Mastery Bow แบบไม่บวกสองรูโง่ๆอัพขั้นเต็มเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราต้องกลับมาทำธนู ผมฟาร์มไปเรื่อยจากเลเวลหนึ่งร้อยสิบสองไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบหกนะฟาร์มเก็บเงินมาเรื่อยๆนะครับจนผมไปเจอธนู off ตีไกล สิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับคือคืนนั้นผมดึงปุ๊บผมนั่งเฝ้ามันทั้งคืนนะครับเพราะว่าผมดึงผมไปเจอตอนประมาณเที่ยงคืนนะฮะก็นอนไม่หลับเลยนะครับเฝ้าประมูลของอยู่ทั้งคืนนะครับขอละอย่าให้ใครมาแย่งของผมเลยนะก็โคตรตื่นเต้นเลยตอนนั้นครับแต่ก็มีคนมาแย่งนะเพราะว่ามีประมาณหนึ่งคนนะครับกลายเป็นเปอร์เซ็นต์แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับออกห้าสิบฝั่งไหนคนนั้นก็ได้ไปเนาะแต่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันมาออกฝั่งผมครับผมก็เลยได้ธนู off ตีไกล สิบเปอร์เซ็นต์ มาเน่งเนาะมันเป็น feeling ที่โคตรดีเลยนะเพราะว่าเราสามารถดึงของแล้วเราเป็นคนได้อะไรเงี้ยเออไม่เราเราอยากได้อะแล้วเราได้นะครับมันเป็น feeling ที่โคตรดีดีมากเลยนะฮะธนูตีไกล สิบเปอร์เซ็นต์ สองรูนะครับขึ้นม่วงเป็นที่เรียบร้อยบวกหกเรียบร้อย off สี่ทำงานนะครับก็ดึงมาแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ตอนดึงมานะครับพอใส่ปุ๊บนะครับ Attack ผมขึ้นไป หกพันหนึ่งร้อยสิบสอง เลยนะครับแบบเพิ่มมาเยอะมากต่อไปเหลือแค่บวกสิบเท่านั้นนะครับแล้วก็เก็บจอไปเรื่อยๆจนถึงคลาสสี่นั่นเองนะครับนี่คือของทั้งหมดนะครับตอนที่ผมฟาร์มเต่าทองเนาะก็พอมาเต่าทองเราก็รวยขึ้นเยอะมากๆเลยของเราเปลี่ยนเยอะมากๆเนาะก็ใครที่ใครที่คิดว่าฟาร์มเต่าทองไม่ค่อยรวยเลยนะครับก็เงิน หนึ่งจุดสาม เอ็ม ต่อวัน Splitting Shard ห้าร้อยบวกต่อวันนะครับขายปุ๊บมันก็ตกเกือบวันละเกือบ สอง เอ็ม เลยนะคือหาเงินได้วันละเกือบ สอง เอ็ม นี่ก็แบบเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ล่าบอสไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเงินส่วนขายของแบบขายของบอสมาด้วยนะครับอันนี้ผมล่าบอสตลอดนะครับของผมเลยมาไกลได้ขนาดนี้เนาะลองไปตัดสินใจตามการเงินของตัวเองกันดูแล้วกันนะครับว่าจะเปลี่ยนของตามผมไหมหรือว่าหาของได้ประมาณไหนก็ลองใช้ไปก่อนได้นะครับต่อไปนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบหกถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมจะไปฟาร์มมีหัวน็อตแล้วนะครับก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะสามารถ inbox ไปถามผมในแฟนเพจได้เดี๋ยวผมตอบอยู่เสมอนั่นเองนะครับใครที่แบบเล่นใหม่แล้วแบบไม่รู้จะทำของชิ้นไหนก่อนก็ลองส่งรูปแล้วก็มาถามได้นะครับผมจะช่วยในการวางแผนทำของให้ก็แล้วกันนะครับก็ อี พี นี้คงมีเท่านี้ครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับไปแล้วบ๊ายบาย